อันยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อีเวนต์จี้เข้านะคะ จี้นางแมวป่านะคะ เป็นหมัดสวิตจกตังนะคะ น่ารัก แต่ฉันว่านะ ถ้าจะให้พูดถึงแล้วก็ art เซิร์ฟเก่าเนี่ยสมจริงกว่านะคะ มันเป็นแมวเบงกอนะ แต่เป็นแมวสีขาวเบงกอน่ารัก แต่เซิร์ฟเราก็มันเป็นแมวแบบเขาเรียกแมวอะไรแมวก้อนเมฆอ่ะ มันดูการ์ตูนดีนะคะ ก็ นะก็มี เมื่อโอกาสเถาทอยเต่าก็ 70% นะคะ เรียกเดินหน้าถอยหลัง เนาะ แล้วก็ถ้าเดินผ่านก็เตะ 100% นะคะ อันนี้ แล้วก็มีอีกอย่างก็คือเวลาผ่านฝั่งตรงข้าม 50% ขโมยมาเบิ้ล 20% ของฝั่งตรงข้ามนะคะ เอ้ยเลิศเนาะ ก็แอบดีนะคะ รวมๆแล้วจี้นี้ก็3ความสามารถเลยนะคะ อุ้ยถ้าทอยผ่านทีนึงเนี่ย ถ้ามันติด2อย่างก็ผ่านได้2โล่เลยนะ ไม่นับหุ่นไล่กานะ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันจะเรียงลำดับยังไงนะว่าฉันว่าเตะน่าจะออกก่อน เพราะว่าเตะออกก่อนไล่กาอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเรียงแบบว่าเตะแล้วก็จกตังหรือว่าไล่กา หรือว่าจะเป็นเตะไล่กาจกตังนะคะ บางทีก็อาจจะสลับกัน ก็ต้องรอดูว่าอะไรมันแสดงผลก่อนนะคะ แต่เหมือนคีมุน คีมุนนั้นมันคนละอย่างกันนะคะ คีมุนนั้นมัน debuff พิเศษนะคะ ก็ดีอยู่ 70 ก็ได้อยู่นะ ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ เวอร์ชั่นที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าอย่างหุ่นยนต์ไล่กาเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นปกติมันก็แค่ 60 นะ แต่พอขึ้นเป็นดาวก็กลายเป็น 70 แสดงว่าถ้าได้เลื่อนเป็นดาวก็อาจจะมีโอกาส 75 อีตัวนี้นะ เพราะตั้งต้นมันดีเวอร์นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับจี้ใหม่ เดี๋ยวไปดูวิธีการหาดีกว่านะคะว่าจะยังไง หุ่นยนต์หมัดไล่กา แต่ทำไมอุ้มหมีแล้วมีหลุมดำล่ะไม่เข้าใจ ฮะ คือมันควรเป็นรูป มันรูปตังหรือว่าเป็นรูปอะไรก็ได้ไหม รูปเตะรูปหมัดปะ ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นหลุมอวกาศงงมากอะหาเบ็ดอะไรเนี่ย ของเล่นแมวอ๋อนึกว่าเบ็ดตกแมว ฮัลโหลหมัดแมวเหรอ หาทั้งหมดนะคะ 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ อู้ ว้ายแรงมากหา 5 เลยเหรอ จี้ท็อปปะเนี่ย โอ้ยดีดาเอาคำเคมท็อปออกแล้ว ปกตินี่คือ มีคำเคมท็อปนะ โอ้ยแรงมาก 250หรอ แรงเกินเรื่องดีนึกว่า4นะเนี่ย ถือว่าลายนะ ถือว่าค่อนข้างสนใจเรื่องนี้ เพิ่ม marble ที่มีคืออะไรอะเอามาทำไมอะ คือมันเป็นของแถมที่เย้ายวนใจเหลือเกินเรื่องนี้ เพิ่ม marble ที่มีซึ่งเกิน เป็นออฟที่ดีเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแถมออฟแบบออฟเลิศๆเนาะแบบว่าออฟเฉพาะแบบปิดวันแรกแล้วไปเลยออฟเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันมีเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเลยอะออฟซึ่งๆแบบเฉพาะจี้ อ่ะไปหากันดีกว่านะคะเรามีทั้งหมด 38,900 นะคะมาดูว่าเราจะเสียเท่าไหร่แต่หาทั้ง10ชิ้นก็น่าจะเยอะอยู่คิดว่าก็ต้องทำใจแล้วล่ะ จริงฉันว่าถ้าน้อยกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วล่ะ rate ซะหน่อยซี rate ก็ 1.25 ก็จึงอยู่นะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะกับ การสุ่มของเรา ก็หาตั้ง10อุ้ยมาแล้ว เพิ่งจะมาให้ตายเถอะอันเดียวขาดอีกตั้ง9 1,500แล้วเนี่ย 1,600แล้วเนี่ยหน่อยแน่อลุ้นต่ออีก9ชิ้นนะคะ ว่ามันไม่โอยอุ๊ย มาแล้วกระตุกนะเมื่อกี้กระตุกก็คือมาเลยโอ้ขาดอีกตั้ง8อ่ะชีวิตไม่เห็นความฝันเลย 3,000 ได้เอบวก2ชิ้นมัน ไม่ไหวนะพูดกันตรงๆ มาแล้วเนี่ยกระตุก อันที่3นะคะ โหย 5,300 3ชิ้นต้มเกินจริงๆอ่ะมันควรพันละ1ชิ้นพูดกันตรงๆ A บวกอ่ะมันไม่ควรเกินนี้ ไม่งั้นมันจะลายเกินนะคะมันจะไม่คุ้มแล้วถ้าไม่ได้ 1,000 ต่อ1ชิ้นเนี่ย 1,000 ต่อ1ชิ้นก็ถือว่าปิดแพงมากแล้วนะ นี่เล่น 1,000 1,000 2,000 ไม่ออกอะไรเลยอย่างเงี้ยต้ม อ่ะไปต่อนะคะเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก7โอ้ย มาละ พอเริ่มบ่นเริ่มมาแล้วเนี่ย เท่าไหร่ละอันนี้4ละ4 4แล้วใช่เมื่อกี้2 3 4 4อ่ะ4แล้วโว้ยเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก6เฮ้ยมาแล้วนี่5แล้วเธอ ครึ่งทางแล้วโว้ย ปลดล็อกแล้วปลดล็อกความไม่เกลือแล้วฉันว่าเรื่องดี มาอีกแล้ว6นะคะ คืนทุนแล้วอันนี้คือคืนทุนแล้วเท่ากับ 1,000 ต่อ1ชิ้นแล้วตอนนี้ เหลืออีก4เท่านั้น เฮ้ยนี่ไง7นะคะ เหลืออีก3โอ้ย เฮ้ยมาแล้วชิ้นที่8ขาดอีก2จี้แล้วล่ะทุกคน มาแล้ว9 9แล้วเธออีก1ชิ้นเท่านั้น อมดาวป่ะ สักหน่อย มาแล้ว10เย้ เนี่ยมันจะไปอยู่อมดาวนะอะไรที่เปิดยากๆเนี่ยสักวันหนึ่งจะตายเถอะ สรุปเสียเท่าไหร่ เรื่องนี้หลายเกิน จริง โหเธอดูตีนแมวเดี๋ยวขอคำนวณแป๊บนะคะเราเริ่มกันที่อุ้ยหมื่นปะหมื่นเท่าไหร่ 17,000เอ๊ะ 16,000ไหมเรื่องนี้ 38,900ใช่ไหม ลบ283นะคะ 00 10,600ค่ะเรื่องนี้เหี้ยเกิน แรงเกินเรื่องนี้ มันไม่ไหวหรอกนะหญิงหญิงโอ้โห ไอ้อีแมวชั่ว อีหมัดเหมียวพาวเวอร์แมวเหมียว หล่อซื้อฉันเรื่องนี้ แล้วก็คือนะดีนะมันไม่เอาแปน dark มา ตอนแรกกะว่าจะทำแปนถ้าเนี่ยมันเป็น dark นะจะทำแปน dark แล้วก็ ทำอันนี้อีแมวเหมียวด้วยสรุปแล้วอุ้ยแรงมากนี่นะคือเหตุผลที่นางไม่เอาแปน dark มาเพราะว่ามันคิดว่าฉันคงจะหมดเพชรกับอีแมวเหมียวไปหมดแล้วนะคะ หลายเกินอ่ะหลายจริงๆเรื่องนี้ หน่อยอ่ะก็ ปิดแล้วนะคะสำหรับ ยายแมวเหมียวนะคะ ออกยากมากคือไม่อวยเลยส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ค่อยอวยเท่าไหร่ รอบนี้ ไม่เป็นไรก็อังคารที่แล้วมันอวยหรอมันก็สลับกันหรอ ไม่แต่มันไม่อวยเกินปกติไม่เคยจะปิดถึงหมื่นนะจี้ไหนที่ถึงหมื่นนี่ก็คือว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้างร้าย จริง ปกติก็ประมาณ7,000 ถึง 8,000ประมาณนั้นไม่เคยถึงหมื่นเลย ไม่งั้นก็ 8,500จริงก็ไม่เคยหมื่นขนาดนี้คือมันหลายเกินนะ กว่าจะหาได้มันก็ทำงานเก็บเงินนะ feel แบบ นี่นะคะค่าครองชีพนะคะ ทำงานวันละ300นะคะแต่เกมเศรษฐีทำงานได้วันละ100นะคะ คือมันหลายเกินนะดิ จริง อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับแมวเหมียวก็เป็นซี่ที่ดีนะคะหมัดสวิต70นะแล้วก็50จกตัง เดี๋ยวเราไปลองเล่นว่าจะเลิศไหมแต่คิดว่าก็น่าจะได้อยู่แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีตัวใส่แต่ตัวอนาคตอีกแล้ว จี้อนาคตเกินนะอนาคตทุกจี้นะคะไม่มีจี้ปัจจุบันเลยนะคะเพราะปัจจุบันมันมีหมัดเพชรอะไรเงี้ยคือจี้คือช่องมันเต็มนะคะ ไม่รู้เอาจ้องที่ไหนมาใส่ก็ต้องรอตัวอนาคตที่มันมีการ debuff ในตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่อยเปลี่ยนเอาหมัดเพชรออกแล้วอีนี้ใส่เขาแทนอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็รอละกันนะ ก็ใครทำเวนนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับอีเวนต์นี้แมวเหมียวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็รอลุ้นว่าวันศุกร์เป็นตัวอะไรนะ อาจจะยังไม่มาก็ได้ฉันว่าที่ทุกคนรออ่ะก็ต้องรอกันไปก่อน ชอบมันอยู่ในสปอตจริงกับเป็นที่ใหม่เนาะอ่ะโอเคไปละก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ก็อันยองนะคะทุกคน